ดูปลาก็ไม่กินนะ ไปนะครับ ลองดูบรรยากาศ ไปนะครับ ก็อยู่ที่น้ำที่ตกนะครับ ช่วง ช่วงน้ำขึ้นก็จะออกมาตรงนี้นะครับ ช่วงน้ำลงก็ ช่วงน้ำตกนี้นะครับ หย่อนๆลงมานะครับ รอแป๊บ ครับก็เมื่อกี้ก็ลองลอง ลงแล้วก็ นั่งดูนะครับก็ได้ไปสองแต้มนะครับ อากาศร้อนนะครับก็ ไม่ได้ พกร่มมานะครับ ลืมนะครับก็ทำเพิงไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ อากาศก็ค่อนข้างร้อนครับวันนี้ น่าจะอยู่ไม่นานนะครับ ลองดูกันสักพักนะครับ วันนี้ก็น้ำลด ลงเยอะนะครับ ก็เลยมาเทสดูนะครับ วันนี้ก็ตกเป็นสปิวนะครับ เป็นไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับ ก็ สาย เบ็ดก็เป็น ศูนย์จุดแปด นะครับจินุนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็ลุ้นกันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงนะครับ ก็ยังได้สองตัวเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีผลงานเพิ่มนะครับ ก็มีปลาเข้ามาตอดอยู่นะครับ แต่มันจะเป็นปลาเล็กนะครับ วัดไม่โดนนะ แดดก็ยังร้อนอบอ้าวเหมือนเดิมนะ มันมีเมฆมานะครับ แต่ว่าก็ยังไม่บังพระอาทิตย์ครับ แดดยังออกอยู่นะครับ ยังคงตามลุ้นต่อไปนะครับ หวังว่าจะมีปลาไซส์ใหญ่ๆเข้ามาบ้างนะ โอเคครับ นั่งกันริมข้างป่าหญ้าเลยนะหลังจากแม่น้ำป่าสักลดระดับเราก็มาเทสหมายกันเลยนะครับ ก็จะตกเป็นสปิวนะครับ พกง่ายเก็บง่ายนะครับ ระยะนะครับ ก็มาเทสเฉยๆนะครับ ก็เที่ยงกว่าๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้เวลากลับกันแล้วนะครับ อากาศร้อนนะครับ ไม่ได้เอาร่มมาวันนี้ ก็อาจจะไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายนะครับ เพราะว่า ไม่มีที่ ร่มให้ตั้งกล้องนะครับ ช็อตตอนวัดปลาก็ ไม่ได้เห็นนะครับ พามาชมบรรยากาศนะครับ มาเทสหมายเฉยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวส่งงานนาๆนะครับ ครับก็ เป็นว่าได้เวลาของเราแล้วครับ รอพักหนึ่งนะครับ อากาศร้อนมากวันนี้ เดี๋ยวก็จะไป ส่งผลงานนะครับ เป็นยังไงวันนี้กับสปิวหนึ่งคันนะครับ ช่วงน้ำลดนะครับ แม่น้ำป่าสักนะครับ โอเคครับ ส่งผลงานกันครับ ครับก็ อย่างไรก็ฝาก นะกด ไลค์กดติดตาม กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ยังไงก็กล่าวสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาส่งงานนะนะ ว้าว ติดกิ่งไม้นะ ก็เนี่ยครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้านะห้าแต้มนะครับ โอเคครับ แดดร้อนนะครับวันนี้ร้อนจัดเลย ไม่ไหวนะครับ กลับก่อนแล้วครับ โอเคครับ